นี่ครับ ทางมันแล่นจนเหลื่อมครับ ยังดินๆ น้อยๆ ครับ นี่ครับ ขอดอยู่ครับ อ้าว ใส่สวย สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนรักดักหาหนูนะครับ ช่องหากินแบบบ่าวหนุ่ยครับ มื้อนี้บ่าวหนุ่ยพาพี่น้อง ใส่บ่วงครับ จากหลังกระมูผมใส่ไปละสองสามหลังครับ เอาไปเบิ่งกันครับ เดี๋ยวอย่าสายอย่าให้ห่างครับ มื้อนี้ผมลองมาซ้ำหมายเก่าครับ ทางหลังครับ นาพ่อใหญ่นัดครับ มันเป็นจั่งใด มันเป็นตาได้บ่ เอาไปเบิ่งครับ อย่าสายอย่าหยังครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน นี่หลังแรกผมใส่นี่ครับ นี่ครับหลังแรกครับ คันบ่วงครับ ไปดูหลังที่สองกันครับ นี่ครับ หนูมันอยู่หั่นครับ นะครับ อยู่ในป่าหญ้าคาครับ ขวยมันอยู่หั่น แต่มันสิอยู่หั่นบ่นี่ครับ ผมย้านมันอยู่ฝั่งนี่ครับ มันข้ามมาหากินครับ นี่มันหกครับ รอฝั่งห้วย ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ นี่ครับ ผมขอดไว้อยู่นี่ครับ นี่หลังที่สองครับ นี่ครับ ทางมันแล่นจนเหลื่อมครับ แต่ว่ามันเป็นทางเก่าๆ ครับ พูนครับ เป็นฮอยงัวฮอยควาย เอา ถ้าผมสิใส่นี่จักหลังหนึ่งครับ ใส่นี่ครับ นี่ครับ มันขวมมา หมองมันเป็นแปนนะครับ ดูครับ นั่นแหละ ผมมักใส่นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ เอา เรียบร้อย หลังนี้เป็นหลังสุดท้ายเนาะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันไปกันครับ สวัสดีครับ ยามมื้อเช้าครับ มายามป่าหญ้าคาไม้หมู่บ้านแล้วครับ เอา ไปลุ้นกันเบิ่ง ใส่ไปได้จักหลังดอกครับพี่น้อง หลังแรกเบิ่ง ยังคือเก่าครับ ไป หลังต่อไปเลย เสียได้หนูบ่ดอกครับ เป็นไม้เก่าบ่พอ ไม้งัวควายมันเหยียบครับ งัวม่อนงัวม่อนหยังครับ ก็ยังคือเก่าครับ งัวมันเหยียบเลยครับ ดูครับ มันเก่านะ ผุนในงานหน้าโซนผุนผมยามมาแล้วครับ สองสามหลัง แค่ผ่านครับ หนูหน่อย เอาไปดูต่อครับ ใส่ไปใส่แน่นอนครับพี่น้อง ไปดูกันเลย นี่ครับลังหนึ่งขอดไว้อยู่ คือเก่าครับ นี่ลังสองเหรอเหมือนมีหยังดินดินน้อยๆครับ นี่ครับขอดอยู่ครับ อ้าว ใส่สวยครับใส่ยอดนิยม อันนี้ผมบ่ได้เอา ขาตั้งมาเลยครับ ผมขอเก็บหนูก่อนครับ นี่แหละครับ ถือว่าตัวใหญ่อยู่ครับ เอาแต้มหนึ่งแล้วครับพูนครับมึงนี่เบิดแล้วครับพูนยังปลามันครับสองสามหลังครับไปดูกันครับ เอาครับมาเขาปลามันห่าง มันคือมินมิดครับมันสิมีพอ จำมุงก็บ่ได้ได้นี่ มันเป็นหยังก็เป็นแนวนั้นครับ เอามันเหลือเดียวหนูบ่มันล่มครับเอาไปล้างต่อไป ไม่โดน นี่ก็ไม่โดน มาดูหลังสุดท้ายครับ ครับบ่ไล่หลังครับผมกอด เอาผ่านครับนี่ครับ นู่นครับผ่านเอาโอ้ย ครับมาแล้วครับ ผลงานมือนี้สรุป ตัวหนึ่งครับ <laughs> หนึ่งตัว ก็บหลายล้านแล้วครับแถมไม้เก่าครับ เอา ฝากไว้เด้อครับเด้อส่องหากินแบบบ่าวหนุ่ยเด้อครับผม ไม้แค่นี้ มือนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วครับเดี๋ยว ผมมาท่านได้กู้ได้ถ้าผมไปย่ามให้เบิ่งอีกมือใหม่ครับมันไปได้ถือวอนผ่านหลายหลังอยู่ครับไปครับ